ภัยคุกคามที่ซ่อนอยู่ในโลกออนไลน์ ตำรวจอาเซียนร่วมมือปราบสแกมเมอร์และค้ามนุษย์ ในโลกที่เชื่อมต่อกันด้วยเทคโนโลยีอาชญากรรมประเภทใหม่ก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วหนึ่งในนั้นคือ สแกมเมอร์ และการค้ามนุษย์ ซึ่งกำลังกลายเป็นภัยคุกคามที่รุนแรงต่อสังคมทุกประเทศ แต่คุณรู้ไหมว่าตำรวจอาเซียน 10 ประเทศกำลังร่วมมือกันเพื่อปราบปรามปัญหาเหล่านี้อย่างจริงจัง และนี่คือสิ่งที่คุณคงพลาดไป ในวันที่ 6 พฤศจิกายน 2568 ที่กรุงเทพประเทศไทยได้รับเกียรติจัดโฮสต์การประชุมหัวหน้าตำรวจอาเซียน อาเซียนโพลครั้งที่ 43 ภายใต้หัวข้อ ปฏิบัติการร่วมกันทลายแก๊งหลอกลวงขัดขวางการฉ้อโกงและปกป้องประชาชน ซึ่งเป็นการรวบรวมพลังของตำรวจจาก 10 ประเทศสมาชิกอาเซียน เพื่อต่อสู้กับอาชญากรรมข้ามชาติที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว แต่ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ อาชญากรรมเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในประเทศใดประเทศหนึ่ง แต่มักเกี่ยวข้องกับเครือข่ายอาชญากรรมระหว่างประเทศทำให้การปราบปรามต้องการความร่วมมือระหว่างประเทศอย่างมาก ซึ่งเป็นจุดเด่นของการประชุมครั้งนี้ ในการประชุมครั้งนี้ตำรวจอาเซียนได้ลงนามร่วมมือปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ 8 ด้าน ได้แก่การลักลอบค้ายาเสพติด การลักลอบค้าอาวุธ การก่อการร้าย การค้ามนุษย์ อาชญากรรมเกี่ยวกับสัตว์ป่า อาชญากรรมทางการเงิน อาชญากรรมทางไซเบอร์ และอาชญากรรมทางทะเล โดยให้ความสำคัญกับการปราบปราม สแกมเมอร์ และการค้ามนุษย์เป็นพิเศษ แล้วสแกมเมอร์และการค้ามนุษย์มีความสัมพันธ์กันอย่างไร อย่างไรก็ตามจุดที่น่าสนใจคือการประชุมครั้งนี้ได้เปิดเผยว่าสแกมเมอร์และการค้ามนุษย์มักมีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิด เพราะศูนย์หลอกลวงบางแห่งใช้เงินที่หลอกลวงได้มาจากการค้ามนุษย์ ซึ่งเป็นปัญหาที่ร้ายแรงและต้องการการแก้ไขอย่างจริงจัง นอกจากนี้การประชุมยังได้ตกลงผสานความร่วมมือต่อเนื่องใน 4 ด้าน ได้แก่ด้านระบบฐานข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันในเรื่องทางอาญา การแลกเปลี่ยนบุคลากรและโครงการฝึกอบรม และเครือข่ายนิติวิทยาศาสตร์ของตำรวจอาเซียน ซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการปราบปรามอาชญากรรมเหล่านี้ แล้วผลลัพธ์ของการประชุมครั้งนี้จะส่งผลต่อเราแบบไหนพลตำรวจเอกกิตติ์รัฐ พันธุ์เพ็ชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไทยได้กล่าวว่าผลลัพธ์ของการประชุมครั้งนี้จะช่วยให้เกิดความร่วมมือในการประสานงานแลกเปลี่ยนข้อมูลและร่วมปฏิบัติการในการทำลายเครือข่ายอาชญากรรมเหล่านี้ ซึ่งจะช่วยสร้างความสงบสุขและความมั่นคงให้กับประชาชนในทุกประเทศ คำถามสำคัญ แต่คุณคิดว่าการร่วมมือระหว่างประเทศเหล่านี้จะสามารถแก้ไขปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติได้อย่างเต็มที่หรือไม่ หรือยังมีปัจจัยอื่นๆ ที่ต้องพิจารณาเพิ่มเติม ขอเชิญชวนให้ทุกคนมาพูดคุยและแบ่งปันความคิดเห็นกันในช่องคอมเมนต์